กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Adam Walk Through นะฮะสำหรับ อี พี นี้พิเศษมากๆนะครับได้มีโอกาสเข้ามาทำงานออกแบบตกแต่งที่นี่นะครับโครงการ The Crest Park Residences ที่ Ladprao นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะพามาดูแล้วกันว่ามันจะมี detail งานออกแบบอะไรยังไงน่าสนใจอะไรยังไงเราทำที่นี่มากน้อยเปลี่ยนจาก before after เนี่ยขนาดไหนยังไงมีความยากง่ายยังไงนะครับไม่ธรรมดาแน่นอนครับก็พร้อมแล้วมารับชมพร้อมกันกับรายการ Adam Walk Through ครับมาดูที่ภาพรวมก่อนนะครับ ดั้งเดิมเลยที่เนี่ยจะเป็น type แบบ two bedroom นะฮะ ก็จะมีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ตารางเมตรนะครับ ซึ่งเราก็ได้คุยกับทาง owner นะครับว่ามีการแจ้งมาว่าตรงนี้พื้นที่ที่เป็นแบบ สอง ห้องนอนเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยได้ใช้เนื่องจากว่าทาง owner เนี่ยอยู่ที่เนี่ยเพียงท่านเดียวนะครับ ก็เลยมีการคุยว่าเราเอางี้แล้วกันทุบตัวห้องที่เป็นห้องรับแขก ห้องนอน สอง ห้องน้ำเนี่ยของห้องนอนสองเนี่ยเอามารวมเป็นห้องเดียวใหญ่ๆนะครับ ซึ่งเราสิ่งที่เราได้ก็คือตรงนี้นะครับที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็คือเป็นส่วนของห้อง Main Living Room ที่จะมีตัวผนังทีวีใหญ่ๆนะครับ มีตัว working area เข้ามาแล้วก็มี dining area รวมถึงโซนที่เป็นเป็น kitchen area เอามารวมกันเป็น space ใหญ่ๆ นอกจากว่า space ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ กว้างขึ้นมากๆนะครับ ก็จะได้เรื่องแบบเหมือนว่าเออเราอ่ะไม่ได้อยู่ที่คอนโดครับเนี่ยเราเหมือนแบบ feel เหมือนอยู่บ้านเลยเพราะว่า space มันใหญ่จริงๆนะครับแล้วมันก็ใช้งานได้จริงๆ สามารถที่จะใช้เวลานะครับอยู่ในส่วนนี้ได้ทั้งวันโดยที่แบบไม่รู้สึกอึดอัดหรืออะไรเลยนะครับต่อมาเป็นเรื่องของคอนเซปต์ที่นี่นะครับตอนเริ่ม brief งานเนี่ยทาง owner ก็มีเขียนบทความมาให้อ่านหนึ่งบทความนะครับคืออยากจะได้แบบว่าห้องที่มันแบบมีความรู้สึกเป็นเรื่องของเป็นธีมภูเขานั่นเองนะครับมีเรื่องของพวกที่เป็นแร่ธรรมชาติหินดินอะไรพวกประมาณนี้นะครับให้มันดูแบบสื่อถึงธรรมชาติพวกไม้พวกนี้เนาะแล้วก็มีของเป็นพวกสีโลหะด้วยนะฮะซึ่งทางทีมงานเราก็ได้เอาตัว raw mat ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้นะครับเอามาย่อยนะครับคิดงานก็เอามาออกแบบใช้ในงานออกแบบดีไซน์ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับถ้าเกิดแบบ brief มาแน่น brief มาชัดเนี่ยทีมงานเราก็ค่อนข้างที่จะทำงานได้แบบว่ารวดเร็วนะครับแล้วก็ออกแบบมาแบบน่าจะตรงใจตรงกับคอนเซปต์ที่ต้องการได้ชัดเลยนะครับมาเริ่มที่ส่วนของ Main Living Room ก่อนเลยนะครับข้างหลังผมจริงๆดั้งเดิมเนี่ยมันเป็นส่วนของห้องนอนสองนะฮะซึ่งห้องนอนสองและด้านขวามือผมก็เป็นห้องน้ำในห้องนอนสองนะฮะซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าที่เนี่ยมันมีการทุบผนังรวมกันเป็นห้องเดียวใช่ไหมฮะข้างหลังผมก็เลยได้เป็นผนังทีวี wall ใหญ่ๆเลยนะครับซึ่งมันมีความ grand มากๆเลยนะครับที่เนี่ยเราคิดงานในเรื่องของสไตล์ที่มันเป็นตัวงาน Modern Luxury ใช่ไหมเราก็เลยเลือกที่จะเป็นตัว Material ก่อนเลยมันเป็นตัวผนังหินนั่นเองนะครับเราใช้เป็นตัว Stone Veneer นั่นเองนะครับซึ่งความน่าสนใจของตัว Stone Veneer ที่เราเลือกมาตัวนี้ นอกจากจะเป็นอันแรกมันจะเป็นเรื่องของ texture ของมันมีความน่าสนใจมากๆนะครับ ตัว texture มันจะมีความแบบขรุขระนะครับ เป็นผิวที่มันไม่เนียบนั่นเองนะฮะมีความดูร็อกๆหน่อยนะฮะสีมันจะค่อนข้างเข้มนะครับ แต่ความน่าสนใจมาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเกล็ดหินของมันเนี่ยมันจะมีบางบางส่วนนะมันเป็นแบบเกล็ดที่มันเป็นมีความเหลือบแสงมันเล่นแสงนั่นเองฮะเราก็เลยเอาเลือกมาใช้ เรารู้สึกว่าเอาตัวนี้มาใช้อ่ะแล้วพอเราเอาตัวแสงอ่ะ lighting ที่เราเอามาผสมอ่ะเวลามันเอฟเฟกเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบมีความหรูหราน่าสนใจนะครับตัวนี้ แล้วเนื่องจากว่า material ตัวนี้ stone veneer ตัวนี้มันเล่นแสงมาเราก็เลยเอามาจัดการเรื่องของ pattern มันนะครับเราเอามาทำผนังที่มันเป็นแบบมีการกรุออกมา มีการทำผนังเฉียงอะไรพวกนี้เวลาที่เราเปิดไฟเนี่ยมีทำเป็น step อะไรพวกนี้มันจะเล่นแสงสวยมากๆเลยนะมีความน่าสนใจมากๆนะครับ ส่วน material ตัวหนึ่งที่เราเอามาผสมกันเนี่ยก็คือจะเป็นตัวหินที่เป็นหินควอตซ์นะครับซึ่งจะไว้อยู่โซนด้านล่างเนาะซึ่งตัวนี้มันเป็นหินโทนเข้มๆเหมือนกันนะครับมันออกเป็นสีแบบเทาเข้มเทาอ่อนผสมกันแล้วก็จะมีความเหลือบๆเป็นคล้ายๆ glitter นิดนึงนะฮะไอ้สองตัวนี้มันมีความต่างกันมากเลยนะฮะตัวนี้มันจะมีความแบบ ผิวมันจะเป็นผิวเงาเรียบๆเนียบๆนะครับเอามาผสมกับไอ้ตัวที่มันดูร็อกๆนะฮะแต่เราเอาไฟมาเชื่อมกันเนี่ยสองตัวนี้มันก็จะดูออกมาแบบลงตัวมากๆเลยนะฮะอีกส่วนหนึ่ง material ที่เรามาใช้ก็คือเป็นไม้นะครับตัวนี้เราจะใช้เป็นไม้แบบเป็นโทนสีเข้มหน่อยนะครับออกแบบติดแบบน้ำตาลติดส้มนิดนึงนะฮะตัวนี้มันมีความน่าสนใจมี grain ไม้ที่ค่อนข้างจะ modern นิดนึงนะฮะจะดูเป็น pattern ที่มันมีความสม่ำเสมอนั่นเองมาใช้เพราะว่าไอ้ material อื่นๆนะเราไม่อยากให้มันดิบตามเพราะเดี๋ยวมันจะดูแบบดิบพากันเข้าป่าเลยนะฮะเราก็แบบให้มันมีความหรูมีความเนียบเข้ามาในตัวด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นสามสิ่งนี้นะครับมันก็คือตัว key material ที่เราเอามาเลือกใช้กับ PROJECT ตรงในส่วนของ living area ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เป็นกิมมิคต่อมานะครับก็คือจะเป็นเรื่องของผนังทีวีนะครับที่เราจะใช้ตัวผนังที่มันเป็นบานสไลด์เป็นแบบระแนงนะฮะเอามาใช้อันนี้ก็เป็นแบบเป็นลูกเล่นเนาะเอาแบบบางทีเราวางระแนงให้มันอยู่ด้านชิดซ้ายชิดขวาเราสามารถที่จะเลื่อนมันเล่นๆได้นะฮะอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับให้มันดูแบบดู เวลาที่ lighting อ่ะมันผ่านตัวระแนงอันนี้ผมว่ามันดูน่าสนใจมันดูเท่ดีนะครับต่อมาฟังก์ชันที่ได้มีการรับบีฟมาจาก owner เนี่ยก็คือตัว Studio Speaker สองข้างข้างหลังผมนะฮะอันนี้ก็คือแบบวางแบบกันนะว่าไอตัวตำแหน่งความสูงเนี่ยมันต้องอยู่ระดับประมาณนี้ระดับที่แบบเราเวลาเรานั่งที่โซฟาเนี่ยมันจะได้แบบจุด sweet spot ที่แบบเสียงมันตรงมาที่หูไม่มีความเพี้ยนอะไรก็วางไปอะไรพวกนี้เนาะก็คือต้องพูดคุยกันก่อนต้องเตรียมกันก่อนครับเรื่องนี้นะครับนอกจากชั้นโชว์วางของต่างๆมีความสวยงามแล้วเนี่ยมันยังมีด้านซ้ายมือผมนะครับก็คือจะมีการทำเป็นส่วนของบานตู้นะครับมีตู้เก็บของข้างในซึ่งหน้าบานเราใช้เป็นตัว material ที่เป็น stainless hairline เป็นสีออกเป็นสี brass นะฮะนอกจากดีไซน์ที่มันสวยงามเนี่ยมันยังมีเรื่องของฟังก์ชันที่เราซ่อนไว้ข้างหลังนะฮะคือจะเป็นส่วนที่จัดเก็บตัวคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้จะใช้เป็นแบบ พี ซี ที่มันเป็นเดสก์ท็อปนะครับ มีตัว ซี พี ยู อยู่ข้างในนะครับ มีการติดตั้งไอ้ตัวที่มันเป็นพัดลมนะครับ เอาไว้เรื่องระบายความร้อนต่างๆ ทุกอย่างถูกซ่อนเข้าไปข้างหลังหมดเลย ก็จะดูแบบพูดง่ายๆว่าถ้าดูเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าข้างหลังเนี่ยมันมีคอมพิวเตอร์อยู่ข้างหลังนะฮะ มากไปกว่านั้นเนี่ยมาตรฐานของทาง Adam Standard นะครับ ก็คือจะมีเรื่องของการเตรียมช่องสำหรับซ่อนสายต่างๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ทาง Owner เนี่ยก็คือจะมีการเอาตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยต่อจากตัวคอมพิวเตอร์นะครับ โยงเข้ามาตัวที่ทีวีด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีการพูดคุยกันก่อนนะครับ เราแล้วก็เตรียมตัวช่องไว้ให้นะครับ ที่สามารถที่จะลอดสายตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เองง่ายๆนะครับ ส่วนที่เป็น detail เล็กๆ แต่อยากจะขอพูดถึงนิดนึงนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของที่มันเป็น personalize นะฮะ เรื่องความต้องการส่วนตัวมากๆเลย โดยปกติอ่ะทาง Adam Standard นะครับ ก็คือเราจะทำโต๊ะทำงานเนี่ยมีความสูงจากพื้นขึ้นมาถึงหน้า top เนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เซนใช่ไหม แต่ทาง owner ที่เนี่ยเขาต้องการ เจ็ดสิบสาม เซน ซึ่งเราจะมองว่าเฮ้ยแค่ สอง เซนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรขนาดนั้นใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องของสรีระแต่ทางระบุคคลเลยเนาะเรื่องนี้ เพราะว่าเวลาที่เรานั่งอยู่กับเก้าอี้ครับ ถ้าแบบโต๊ะหน้า top มันสูงไป มันก็อาจจะเป็นแบบนั่งแล้วก็แบบต้องแบบเหมือนกางแขนอย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้าเราทำงานอยู่กับมันทั้งวันนะมันอาจจะรู้สึก ผิดสรีระมันอาจจะเมื่อยอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งเราก็เลยมีการลดหน้า top ให้ เจ็ดสิบสาม เซนเลยต้องการทั้งที่เราก็วัดขึ้นมา เจ็ดสิบสาม เซนแล้วก็ทำมันพอดีเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทาง owner เขาให้ feedback กลับมาคือว่าเรื่องของเวลาที่เขานั่งทำงานเนี่ย ศอกแขนเขาอะมันจะแบบแฟลตพอดีกับหน้า top โต๊ะเลยเขาเรียกว่าเป็นอะไร ergonomic ใช่ไหมของการทำงานอะไรมันน่าจะถูกต้องแล้วก็แบบไม่ทำให้รู้สึกเมื่อยอ่อนล้าในการทำงานประมาณนั้นเองนะครับ มากไปกว่านั้นนะครับ เรื่องด้านหลังเนี่ยของหน้าโต๊ะเนี้ยเรายังมีการจัดเตรียมนะครับการซ่อนสายต่างๆ เพราะแน่นอนนะครับคอมพิวเตอร์มันก็มีพวกสายต่างๆ ที่มันต้องมาเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ไอ้ที่เป็น ซี พี ยู ใช่ไหมเยอะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสายปลั๊ก power ต่างๆ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็มีการจัดเก็บทำเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเป็น channel ไว้เป็น C channel นะครับด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นท่อแล้วก็แบบเอาสายพวกนี้ลอยเข้าไปข้างหลังเนาะซ่อนออกไปปุ๊บให้มันไปทะลุไปถึงไอ้ตัวตู้ที่มันเก็บตัว ซี พี ยู ไว้เนี้ยอีกส่วนหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ถ้าสังเกตตรงนี้มันเป็นโต๊ะทำงานที่ชิดกับหน้าต่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการติดตั้งตัวมูลี่ใช่ไหมซึ่งอันนี้เราก็มีเตรียมนะครับเว้น space ไว้เว้น gap ไว้นะครับ ที่เราอยากจะให้ตัวมูลี่เนี่ยมันเชื่อมลงมาครับตั้งแต่ฝ้าจนถึงพื้นเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้คิดตรงนี้ดีก่อนนะเราไม่ได้นึกถึงมันนะทั่วไปอาจจะทำเป็นหน้า top โต๊ะชนกำแพงเลยใช่ไหมซึ่งมันทำให้มูลี่มันจะขาดตอนไปเนาะมันจะไม่ถึงข้างล่างแล้วข้างล่างมันก็จะแบบมีแสงเข้าก็อาจจะไม่ได้ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่เราจะเริ่มดำเนินการผลิตมันออกมาเนาะอันนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆครับ ส่วนต่อมาก็คือเป็นโซนของ dining area นะฮะ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เราก็เป็นเรื่องของความสวยงามนะครับ เราก็มีผนังที่เราออกแบบมาเนี่ยเป็นด้านผนังข้างหลังของโต๊ะอาหารนะครับเนี่ยเราอยากจะให้มันดูเด้งออกมาครับ เราก็เลยใช้เป็นตัวหินควอตซ์นะครับที่มันเป็นออกเป็นโทนสีขาวนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเส้นแร่ออกสีดำๆอะไรอย่างนี้เนาะ มีการเอามาผสมกับตัวไม้ที่เราทำเป็นระแนงนะครับ ก็มีทำ layer ออกมา มีสูงมีต่ำอะไรอย่างนี้นะครับ มีการเว้น groove ร่องอะไรต่างๆนะครับก็เป็นดีไซน์ที่ออกมาดูค่อนข้างลงตัวนะครับอันนี้ ในส่วนต่อมาครับคือเป็นโต๊ะอาหารเนี่ยเราก็ดีไซน์นะครับในเรื่องของ size dimension มันเนี่ยให้มันพอดีนะฮะสำหรับ หก ที่นั่งนั่นเองก็มีเป็นหน้า top ที่เป็น material หินควอตซ์นะครับเป็นตัวเดียวกันกับตัวที่มันเป็นตัวลิ้นชักของ ที วี wall ให้มันดูต่อเนื่องเข้ามานะครับเป็นสีเทาเข้มนะครับแล้วก็เป็นมุมที่เราใช้เป็นมุมโค้งนะกลัวว่าเดี๋ยวเดินจะชนอะไรดูปลอดภัยดีนะครับแล้วก็อีกอันนึงพื้นที่ตรงนี้มันอาจจะดูค่อนข้างจำกัดแล้วนะครับก็เลยใช้ดีไซน์ตัวขาเนี่ยให้มันเป็นขาใสเราใช้เป็นวัสดุที่ไม่เป็นอะคริลิกนั่นเองนะครับซึ่งมันจะทำให้รู้สึกว่ามันไม่ดูเทอะทะนะครับมันจะเหมือนแค่เหมือนเป็นหน้า top มันลอยออกมาได้นั่นเองนะครับซึ่งเก้าอี้ที่เราใช้เนี่ยก็เป็นรุ่นเมสันนะครับเราใช้เป็นตัวเก้าอี้ที่มันแบบเป็นตัวเตี้ยๆหน่อยเราอยากจะให้เวลาจัดเก็บเนี่ยเราเอาเก้าอี้สอดเข้าไปที่โต๊ะเนี่ยได้แบบ complete เลยนะเราก็จะได้มี space ทางเดินเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะขึ้นนั่นเองนะครับส่วนไอ้ที่เราเห็นมันเป็นขาแบบใสๆดูโปร่งๆเนี่ยเราก็คำนึงถึงเรื่องความแข็งแรงด้วยใช่ไหมฮะแม้ว่าจะมีขาแค่สองอันเนี่ยแต่จริงๆแล้วข้างในนะครับข้างล่างที่เราใช้จะเป็นโครงเหล็กเลยนะเราเอามาเหมือนเป็นกระดูกสันหลังของตัวโต๊ะตรงนี้เนาะพูดง่ายๆว่าแบบให้ทีมงานอ่ะลองขึ้นไปยืนบนโต๊ะเนี่ยก็คือยืนได้สบายๆรับน้ำหนักได้แบบเป็นหลายร้อยกิโลเลยนะฮะต่อมานะครับไอตัวผนังที่เป็น feature wall เนี่ยข้างหลังเนี่ยนะครับ นอกจากความสวยงามเนี่ยตัวไม้ที่เราเปลี่ยนไปนะครับมันจะมีฟังก์ชันอีกอันหนึ่งที่มันซ่อนอยู่ก็คือตู้เย็นนั่นเองนะครับมันจะมีตู้เย็นซ่อนอยู่ด้านหลังนะฮะซึ่งหน้าบานของดั้งเดิมที่เนี่ยเขามีมาให้แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้นะเราก็ทำหน้าบานใหม่นะครับเราเอาตัว material ที่เป็นตัวไม้เอามาปิดมันใหม่นะครับให้มันรู้สึกว่าผนังนี้เราต้องการที่จะซ่อนมันไม่ให้เห็นแบบ อยู่ดีก็มีตู้เย็นโผล่มาประมาณนี้เนาะขยับออกมาอีกส่วนหนึ่งครับก็คือเป็นส่วนของตัวครัวนะฮะ ตรงนี้เราก็มีดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะฮะตัวหน้าบานต่างๆเนี่ยเราก็เปลี่ยนมันนะครับเราใช้วัสดุที่แบบเป็นตัว solid color นะครับเข้ามาเป็นออกโทนสีเทาๆนะครับเอามาเบรกหน่อยเราอยากให้รู้สึกว่ามันดูเด้งๆออกมาซึ่งตรงนี้มีฟังก์ชันครบถ้วนครับไม่ว่าจะเป็นตัว hood ดูดควันนะครับเป็นเตาไฟฟ้ามีเครื่องซักผ้ามีไมโครเวฟมีซิงค์มีเครื่องกรองน้ำน้ำดื่มพวกนี้ฟังก์ชันจัดเต็มใน space เพียงแค่ไม่กี่ตารางเมตรเนี่ยมีครบทุกอย่างนะครับถือว่าเป็นการจัดการได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ มากไปกว่านั้นเนี่ย ฟังก์ชันที่ใช้งานครบทุกอย่างใช้ได้จริงเนี่ยเราดูเรื่องความสวยงามด้วยนะครับแล้วก็มีการทำตัวหน้าบานซ่อนเข้าไปด้วยนะฮะในสมมติว่าบางทีเพื่อนมาเราตรงนี้มันยังรกๆอยู่ไม่สวยใช่ไหมเราก็ยังสามารถที่จะเอาตัวบานเลื่อนนี้ปิด ไปเลยนะครับก็กลายเป็นแบบผนังไม้เรียบๆเลยเนี่ยก็ดูเรียบร้อยดูลงตัวมากๆ ซึ่งความ luxury ของโซนครัวเนี่ยเราก็มีการเลือกใช้หินควอตซ์เข้าไปนะครับเนื่องจากว่าคุณสมบัติหินควอตซ์เนี่ยมันก็กันน้ำใช่ไหมเราไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้งานเลยใช่ไหมฮะสาดน้ำหกไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวมันจะซึมหินเข้าไปใช่ไหมฮะเราก็ใช้เป็นหินควอตซ์ตัวเดียวกันกับตัวทีวีตัวโต๊ะอาหารนะเป็นตัวสีเทาเข้มๆนะครับเอามาวางลายนะครับมีทำ pattern ต่อลายพวกนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ซ่อนไฟด้านล่างด้วยก็ออกมาดูลงตัวสวยงามนะครับมาดูในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเป็นงานของตู้ระบบนั่นเองนะครับตรงนี้ข้างๆด้านขวามือผมเนี่ยเห็นมันอาจจะดูเรียบๆ clean clean ไม่มีอะไรเป็นผนังสวยๆใช่ไหมแต่ข้างในเนี่ยมีการเตรียมนะครับในเรื่องของตัวงานระบบเข้ามาในซ่อนในนี้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตู้เมนไฟนะครับระบบอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆถูกซ่อนจัดเก็บไว้ในข้างหลังหน้าบานตู้ตรงนี้หมดเลยนะฮะแล้วก็มีการรวมในส่วนของที่เป็นตู้รองเท้าเข้าไปด้วยนะฮะ พูดง่ายว่าตรงนี้มันดูเรียบร้อยนะครับดูแบบ clean แต่ข้างในเนี่ยสามารถใช้งานจัดเก็บของอะไรต่างๆได้เยอะมากๆเลยนะครับ ในส่วนต่อมาที่จะขอพูดถึงก็คือในส่วนของที่เป็น Loose Furniture ลอยตัวนะฮะที่นี่เราก็ได้รับมอบหมายทาง owner ด้วยนะครับให้ดูแลนะครับคือเป็นเรื่องของโซฟา Coffee Table นะครับตัว Dining Chair แล้วก็ Dining Table ด้วยนะครับซึ่งในส่วนของโซฟาเนี่ยเราก็ใช้เป็นโมเดลรุ่น New นะฮะที่มาใช้ก็คือเป็นโซฟาทรง L shape นะครับอันนี้เรามีการ customize size ให้มันพอดีกับพื้นที่นะฮะแล้วก็วัสดุที่เราใช้เนี่ยเราอยากเพิ่มความหรูหรานะเราก็ใช้เป็นตัวหนังแท้หุ้มทั้งตัวนะครับซึ่งโทนสีเนี่ยเราอยากให้มันดูเด้งๆออกมาหน่อยนะครับเราก็ใช้เป็นโทนสีที่เป็นเทาติดเขียวขี้ม้านิดนึงนะครับต่อมาก็เป็นตัว Coffee Table ที่เราเลือกใช้นะครับก็จะใช้เป็นตัว Coffee Table รุ่น Richman นะครับอันนี้เราก็มีการย่อขนาดมันลงมาให้มันดูแบบกระทัดรัดนะฮะแต่มีฟังก์ชันครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับมีตัวลิ้นชักเก็บของอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ตัววัสดุนะครับที่เราจะใช้เป็นตัวหินควอตซ์ในตรงหน้า top แล้วก็เป็นตัว body ที่มันเป็นตัวไม้ ash นั่นเองนะครับต่อมาสุดท้ายครับก็เป็นเรื่องของพรมนะฮะตอนนี้เราก็มีการ customize เรื่องของขนาดและเราสั่งตัดมาให้ขนาดพอดีกับในส่วนของ living ตรงนี้เลยนะครับซึ่งวัสดุเนี่ยเราใช้เป็นตัว K-Silk นะครับที่มันมีความแบบเหลือบๆมีความแบบ เวลาลูบๆเนี่ยมันก็จะให้แบบโทนที่มันแบบ สีมันจะแตกต่างกันมีเงาๆกับแบบเข้มๆอะไรอย่างนี้เนาะก็ทำให้โซนตรงนี้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมามาขอพูดถึงตัว how to ที่จะเปลี่ยนให้มาเป็นแบบนี้ได้แล้วกันก็เป็นเรื่องแรกเลยที่ต้องคำนึงถึงเลยคือเป็นเรื่องของงานระบบนั่นเองนะครับเราจะไล่มาตั้งแต่ส่วนแรกคือเป็นเรื่องของฝ้าเพดานนั่นเองนะครับส่วนฝ้าเพดานเนี่ย ตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยมันก็มี step มีอะไรของมันมาปกติอยู่แล้วแหละเป็นฝ้าเรียบใช่ไหมแต่เราอยากให้มีการออกแบบเรื่องของฝ้าเนี่ยให้มันไปถึง คอนเซปที่ทาง owner อยากได้คือเป็นเรื่องของธรรมชาติพวกนี้เราเลยมีการเอาตัวไม้นะครับลามิเนตลายไม้เนี่ยเอามาติดนะครับในตัวฝ้าที่มันเป็นในส่วนของ step นะฮะแล้วก็มีไอ้พวกที่มันเป็นแบบพวกงานแอร์พวกนี้ที่เป็น grille แอร์พวกนี้เราก็เอาไปทำเป็นสีดำพ่นไปเราอยากให้มันรู้สึกว่ามันดูเท่ๆเข้มๆนะครับต่อมาตัวฝ้าที่เนี่ยมีสอง layer นะครับ step layer แรกเมื่อกี้เรากรุด้วยที่ตัวเป็นลามิเนตลายไม้ไปแล้วอีก layer หนึ่งที่มันสูงขึ้นมาตรงนี้นะครับเราก็มีการทำ detail ใช้เป็นแค่งานฝ้าเรียบๆสีเป็น plain สีขาวนะแต่ว่าเรามีการทำ step ล่องเข้าไปนะครับแล้วก็ adjust ตัวพวกดาวไลท์ใหม่หมดในตำแหน่งโคมไฟต่างๆที่ติดเพราะว่าดั้งเดิมมันมีทั้งหมดสามส่วนเนาะแต่ว่าเรารวมไปแล้วโซนเดียวใช่ไหมพวก alignment ต่างๆตำแหน่งอะไรพวกนี้เราก็ต้องมีการเรียงมันใหม่จัดใหม่ให้มันดูลงตัว perfect ที่สุดสำหรับในส่วน space ตรงนี้นะครับต่อมาเรื่องพื้นนะครับเรื่องพื้นที่นี่เราก็มีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะฮะเนื่องจากว่าดั้งเดิมเนี่ยเรามีการทุบผนังพวกนี้เพราะฉะนั้นพื้นมันก็ต้องแบบมีการชำรุดแล้วก็มีการเอาตัวพื้นที่มันเป็นแบบลายไม้นะครับเอามาปูเป็นแบบ herringbone นะฮะซึ่งเราจะแยกโซนกันนะครับโซนที่เป็นโซนแห้งเนี่ยก็เป็นพื้นลายไม้ไปนะครับบวกก้างปลายาวๆไหลๆถึงห้องนอนเลยนะฮะแล้วก็ส่วนที่เป็นโซนเปียกเนี่ยที่เป็นโซนครัวพวกนี้เราก็เป็นปูกระเบื้องใช่ไหมซึ่งกระเบื้องที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะมี texture นึงครับเป็นแบบโทนดำๆหน่อยเนาะแล้วแบบมีผิวที่มันแบบขรุขระกันลื่นนิดนึงนะครับซึ่งมันก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ที่ทาง owner อยากได้นะอยากได้แบบเป็น feel ธรรมชาติมีแบบพวกแร่มีหินอะไรพวกนี้ มันก็มา match กันก็ดูสวยงามลงตัวนะครับมาขอพูดในส่วนสุดท้ายนะครับที่อยากขอพูดถึงก็เป็นเรื่องของ smart home นั่นเองนะครับ ที่เนี่ยก็ได้มีการนำความ smart นะครับเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อให้ไลฟ์สไตล์เรามันสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองครับของที่เนี่ยก็คือจะใช้ตัวในเรื่องงานที่คุมไฟคุมแอร์คุมม่านนะครับสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับสามารถจะ set scene ได้สะดวกมากๆนะครับก็มาขอยกตัวอย่างเช่นแล้วกันนะครับเราได้มีการ set up นะครับในเรื่องของเป็น Welcome Scene นั่นเองเวลาทาง owner เข้ามาปุ๊บเปิดประตูปุ๊บเนี่ยมันก็ถูกทุกอย่างเปิดหมดเลย all on นั่นเองนะฮะก็คือเป็น lighting ไฟเปิดทั้งหมดนะครับมีไฟซ่อนที่เราต้องการจะให้มันเปิดเนี่ยมันสามารถที่จะโปรแกรมเซตเข้ามาใน scene นี้ได้ง่ายๆนั่นเองนะครับก็จะมีตั้งแต่ตัวไฟที่เป็นตัวของโต๊ะอาหารและพวกนี้แล้วก็ไฟที่มันเป็นตามหลืบต่างๆพวกนี้มันก็จะเปิดหมดเลยเนาะแล้วก็เรื่องของแอร์อะไรพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะเซตได้เลยนะครับว่าอุณหภูมิแอร์อยู่ที่เท่านี้นะครับ speed พัดลมเท่านี้อะไรอย่างนี้แล้วก็ม่านให้มันเปิดอะไรเงี้ยต่อมาความเจ๋งอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของงานผ้าม่านนั่นเองนะครับที่นี่เราก็เป็นเอาตัวงานผ้าม่านไฟฟ้าเข้ามาในระบบด้วยนะครับ ซึ่งความเจ๋งมันเนี่ยมันจะเป็นการคุมอุณหภูมิภายในห้องนะครับมันจะมีตัว temp detect นะครับจับอุณหภูมิภายในห้องเนี่ยมันเซตไว้ประมาณสามสิบองศานะครับแอร์จะติดเองนะฮะอีกเรื่องนึงครับเป็นเรื่องของตัวมู่ลี่ไม้ไฟฟ้าที่มาใช้โต๊ะทำงานเนี่ยเนื่องจากว่าจริงๆแล้วอ่ะตัว character ของมู่ลี่ไม้เนี่ยมันเป็นไม้จริงๆใช่ไหมมันก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะเนาะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นแบบดึงมือ manual เนี่ยจริงๆมันจะค่อนข้างดึงยากนะครับเพราะว่ามันด้วยน้ำหนักมันเยอะแล้วมันต้องดึงแบบเป็นแบบหลายรอบมากๆกว่ามันจะขึ้นไปใช่ไหมซึ่งเราใช้ไฟฟ้าแล้วเอามันมาเข้าระบบเนี่ยมันก็ช่วยแก้ปัญหา pain point ตรงนี้ได้นะครับเราเพียงแค่กดคลิกปลายนิ้วง่ายๆครับตัวมูลี่ไม้เนี่ยมันก็จะแบบเปิดปิดเองได้หรือว่าจะ set position ของตำแหน่งใบอ่ะสามารถที่จะเซตให้แบบ auto ได้เลยก็เรียกว่าเอาความสะดวกสบายเรื่องเทคโนโลยีต่างๆเอามาใช้ประยุกต์ใช้ในงานของเรานั่นเองครับ พาท่านผู้ชมครับมาดูต่ออีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนห้องสำคัญเลยนะครับเป็นส่วนของห้อง Master Bedroom นะฮะในส่วนของห้องนั้นนี้จริงๆตัวแปลนไม่ได้มีการทำอะไรกับมันมากนะครับก็คือเป็นเดิมๆเลยเพราะว่าตัว Space ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะฮะมาขอไล่ทีละส่วนตั้งแต่ส่วนประตูที่เราเริ่มเข้าไปเลยนะครับดั้งเดิมเนี่ยทางโครงการได้มีการเตรียมตัวของตู้เสื้อผ้าไว้ให้เราด้วยนะฮะแต่ว่าเรารู้สึกว่าฟังก์ชันมันไม่ได้แล้วก็เรื่องของ feel material แล้วก็เรื่องของแบบโทนสีมันอาจจะดูแบบขัดๆกับที่นี่ไปนิดนึงนะฮะเราก็เลยไม่ได้ใช้หรือทิ้งไปนะครับแล้วก็ทำมันขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งในตัวฟังก์ชันของการใช้งานการแบ่งลิ้นชักการแบ่งราวแขวนต่างๆเนี่ยถูกจัดการออกแบบมาให้ตรงกับฟังก์ชันการใช้งานของทาง owner เลยนะครับเรียกว่าเจ๋งมากๆนะครับซึ่งจริงๆพื้นที่มันก็ค่อนข้างจะจำกัดนิดนึงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตัวหน้าบานของตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราใช้เป็นหน้าบานแบบสไลด์นะครับซึ่งวัสดุนะครับเราก็ใช้วัสดุตัวเดียวกันกับของ Living Room นี่แหละเป็นตัวลามิเนตลายไม้นะครับเอามาใช้แล้วก็ตัวของหน้าบานเป็นหน้าบานที่เป็นกระจกเนาะแล้วก็มีเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับต่อมานะครับเป็นโซนของหัวเตียงนะครับก็คือตรงนี้มันจะเรียบๆง่ายๆเลยครับเป็นผนังกรุธรรมดาโชว์แบบเน้นความสวยงามมีเป็นเรื่องของระแนงอะไรต่างๆเนาะแล้วก็มีชั้นวางของด้านด้านขวานั่นเองนะครับก็ทำเป็น shelf แบบวางของประมาณนี้นะครับมีการซ่อนไฟต่างๆแต่สิ่งที่ผมจะขอพูดถึงเนี่ยก็คือการที่เรานะครับได้ดึงความ smart เข้ามาใช้ในงานนะครับอันนี้เหมือนกันเวลากลางคืนนะได้ถูกคิดมาแล้วนะครับว่าเออถ้ากลางคืนแล้วเนี่ยทาง owner จะลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยนะครับแล้วต้องเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมเราเลยเลือกใช้เป็นตัว motion sensor นะครับมาติดตั้งเอาไว้ข้างๆเตียงนั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเวลากลางคืนเนี่ยทาง owner ลุกจากเตียงปุ๊บเดินมาปุ๊บเนี่ยมันสัมผัสได้ว่าเออมีวัตถุเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้เนาะไฟที่มันอยู่ใต้เตียงเนี่ยมันก็จะถูกติดขึ้นมาเองนะครับเพื่อที่เราอยากให้มันเป็นแค่เป็นเหมือนแบบเป็น lighting ที่จะนำไปสู่ห้องน้ำนั่นเองนะครับเราไม่อยากจะให้แบบมีไฟมาจากตัวเพดานตรงนี้มันจะค่อนข้างแยงตานึกภาพเวลากลางคืนกลางคืนแบบกำลังสลัวสลัวอยู่ใช่ไหมเอาแค่ไฟตรงทางเดินนะครับก็น่าจะเพียงพอสำหรับการเดินเข้าไปห้องน้ำแล้วเท่านั้นเองนะครับซึ่งตัวเตียงนะครับเราก็ใช้เป็นเตียงขนาด หก ฟุตนะครับเราก็ใส่เรื่องของความ luxury เข้าไปในตัวนี้นะครับก็คือใช้เป็นตัวหนังแท้หุ้มทั้งตัวนะครับก็ได้แบบเป็น body ใหญ่ๆเลยนอนสบายเลยครับนี้เราใช้แบบเตียงยกสูงนิดนึงเพราะว่าด้านล่างเราจะมีการซ่อนตัวไฟ strip เข้าไปนะครับทั้งใต้อะไรประมาณนี้นะฮะต่อมาในส่วนห้องน้ำนะครับอันนี้เราก็เนื่องจากที่เนี่ยมันเป็น sexy bath นะครับก็จะมีหน้าต่างที่มันจะเห็นแบบเป็นตัว bathtub เลยนะฮะเราก็เลยมีทำตัวมูลี่ไม้มาติดตั้งไว้ซึ่งเราก็ใช้เป็นตัวมูลี่ไม้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับซึ่งความสะดวกเนี่ย บางทีเราสามารถที่จะ set scene ได้เลยนะฮะว่าเป็นแบบอ่ะ Good Night Scene เลยพวกนี้สามารถที่จะกดได้จากผ่านแอปพลิเคชันมือถือก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดจากตัวที่มันเป็น keypad ตรงผนังก็ได้นะครับ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ walk through ที่นี่ฮะที่ PROJECT The Crest Park Residences Ladprao เนี่ยนะฮะก็ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบถูกใจนะฮะสามารถที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทั้งผมและทีมงานได้ง่ายๆนะครับก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับอยากจะให้พูดประเด็นไหนอะไรยังไง detail ยังไง สามารถที่จะแชร์เข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าท่านผู้ชมนะครับกำลังมองหา loose เฟอร์นิเจอร์สวยๆนะครับสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมที่โชว์รูมของเราได้นะครับอยู่ที่ ซี ดี ซี นะครับตึก D-Dock นะครับตอนนี้มีสาขาใหม่เปิดแล้วนะครับอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับก็คือเราจะมี สอง สาขาที่ตึก D-Dock นะครับมีชั้น หนึ่ง และก็ชั้นสองนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมขับรถมาเนี่ยก็เข้ามาที่ประตูสองนะครับจะเจอน้ำพุอยู่นะฮะก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาจอดที่หน้าตึกนะครับได้เลยนะเป็นตึกส้มๆนะมีสินค้ามากมายคอลเลคชันใหม่ๆนะครับให้ได้รับชมแบบสัมผัสของจริงได้อย่างจุใจแน่นอนนะครับ และถ้าท่านผู้ชมนะครับกำลังมองหา Interior Design นะสามารถที่จะติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram YouTube นะครับ ดี เอ็ม เข้ามาได้เลยนะครับมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับสุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Owner ใจดีนะครับอนุญาตให้ทางผมและทางอดัมนะครับเข้ามาทำการพาท่านผู้ชมมา walk through ดู detail งานออกแบบตกแต่งที่นี่นะครับก็สำหรับ อี พี นี้เนี่ยน่าจะครบทุกประเด็นนะครับอ่ายังไงก็มาติดตามใน อี พี ต่อๆไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและทางอดัมก็ต้องขอขอบคุณและขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ